ร่มเสื้อกันฝนไหมคะ ฝนตกแล้วนะจ๊ะ
ครับสัญญาณดูจะดีขึ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามหาทางเข้าไป ดูด้านในนะครับ ตอนนี้คนแน่นมากแล้วบริเวณเกาะ กลางนะฮะตรง แยกปทุมวันพอดีเลย โอ้
และสองเราสังเกตดูถ้าเจมาแล้ว เจมา เจมาแล้ว เจ ไม่ไม่ได้ลงไปพายุไม่มี
ร่มเสื้อฝนมีนะคะ
ตอนนี้ถ้ามานี้เราอาจจะก็คนเริ่ม เอาเอาให้จบ เอาให้จบปีนี้ถ้าไม่จบปีนี้ปีหน้าเราไม่มีข้าวกินขายนี่อยู่ ข้าว ใช่ว่าถ้า
ฝนตกหนักแล้วครับตอนนี้ นะ ผู้ปราศัยบนเวที ประกาศว่าจะมีข่าวเรื่องการสลายการชุมนุมนะครับ นะฮะถามว่าถามประชาชนว่ากลัวหรือไม่ก็ ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ก็ตอบว่าไม่กลัวนะครับ ยังไม่มั่นใจว่า มีความเป็นไปได้แค่ไหนในเรื่องของการสลายการชุมนุมนะครับ ตอนนี้แต่ว่าก็เห็นว่ามีการตึง ตึงกำลังตำรวจนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากหลายหน่วยงานนะฮะเป็นตำรวจตชดก็เยอะนะฮะ ทราบว่าทางจากพลร่มป่าหวายก็มีระดมกันเข้ามานะฮะ เข้ามาเพื่อควบคุมการชุมนุมของประชาชนในครั้งนี้นะฮะ ขอโทษนะครับตอนนี้เราเห็นแต่ร่มกับเสื้อกันฝนนะฮะเพราะว่า ฝนลงหนักขึ้นนะฮะตอนนี้
ขายร่มมีขายนะจ๊ะเสื้อกันฝนมีขายร่มมีขายนะจ๊ะ
ยังมองไม่เห็นทางเลยนะครับว่าจะเข้าไป ถ่ายทอดภาพการปราศัยของ ทาง ผู้ปราศัยที่บริเวณจุดกึ่งกลางยังไงนะฮะ เพราะว่าคนแน่นมากแล้วก็ติดร่มด้วยติดอะไรด้วยหลายอย่างเลย ฝนหนักมากครับตอนนี้เริ่มลงหนักเม็ดขึ้นมาทุกทีแล้ว นะฮะ ถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะบอกว่ามาอำนวยความสะดวกในเรื่องของ อ่าอ่าผู้มาชุมนุมแล้วก็ทางประชาชนนะครับผู้ใช้รถถนนที่สัญจรไปมาแต่ว่าภาพที่เราเห็นตอนนี้นะฮะ คนที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับ ทั้งผู้ที่สัญจรไปมารถที่วิ่งบนถนนและผู้ชุมนุมเองกลายเป็นประชาชนด้วยกันนะครับ นะฮะ กลายเป็นประชาชนด้วยกันที่ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกนะครับ นะฮะที่มีการปิดกั้นไม่ให้อ่า รถก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ก็ติดขัดนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มีประชาชนที่คอยโบกให้อะไรให้คอยป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุนะฮะ ดูครับสภาพตอนนี้ นะครับ
เลือกกันฝนไหมคะร่มไหมคะเลือกกันฝนมีขายร่มมีขายนะจ๊ะ ข้ามข้ามข้ามได้เลยค่ะข้ามได้เดินตั้งแต่แรกแล้ว เลือกกันฝนไหมคะร่มไหม
ฮะ
เลือกกันฝนไหมจ๊ะหนู เลือกกันฝนมีขายร่มมีขายนะจ๊ะ
ก็น่านับถือนะครับหัวน้ำจิตน้ำใจของ <laughs> ประชาชนนะครับ ของผู้ที่มาชุมนุมหรือผู้ที่ เห็นสภาพว่ามัน มันมีความเดือดร้อนมันอะไรติดขัดแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือกันนะฮะ ในที่ชุมนุม เสียงเครื่องเสียงก็ไม่ดังเลยนะครับแต่ว่า พี่น้องประชาชนจำนวนมากเลยนะฮะกางร่มนะฮะใส่เสื้อกันฝนบ้างกางร่มบ้างบางคนก็ ร่มร่มคันเดียวนะครับก็อาศัยอยู่กันสองคนนะฮะ ก็แต่ว่าก็มายืนนะครับมายืนแม้ว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะครับว่าในเวทีมีการปราศัยเรื่องอะไรกันนะฮะเข้าใจว่าเครื่องเสียงมันครอบคลุมไม่ถึงแต่ว่าแต่ว่าทางพวกเขาก็มายืนมาแสดง ยืนซึ่งดูเหมือนว่าจะมาเป็นอ่ามาแสดงจุดยืนทางการเมืองนะครับ สนับสนุนข้อเรียกร้องของทางคณะราษฎร นะครับ นี่คือการชุมนุมที่เรียกว่าแฟลชม็อบครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่มีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมแล้วก็ ในเช้าในช่วงช่วง หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยก็ได้มีการสลายการชุมนุมมีการจับแกนนำและผู้ชุมนุมไป หลายสิบคนนะครับนะฮะ นี่เป็นการชุมนุมใหญ่ในวันที่เอ้ยเป็นการแฟลชม็อบในครั้งที่สองนะครับโดยที่ครั้งแรกได้จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะฮะเป็นการตอบโต้แบบเฉียบพลันเลยนะครับหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมนะฮะ โดยครั้งแรกได้จัดขึ้นที่อ่าบริเวณราชประสงค์นะฮะสี่แยกราชประสงค์นะครับ แล้วก็นี่เป็นการจัดครั้งที่สองซึ่งดูว่าจะมีอุปสรรคมากขึ้นนะของทางทางผู้ชุมนุมเองเนื่องจากว่าพอมีการจัดครั้งแรกปุ๊บเนี่ยก็มีการ มีผู้ที่มีนักกิจกรรมแล้วก็มีผู้ที่แม้แต่รถรับจ้างนะฮะรถเครื่องเสียงรถอะไรพวกนี้ก็โดนจับไปอีก นะฮะโดนจับไปโดนจับไปอีกโดนแจ้งข้อหาร้ายแรงอีกนะครับก็เลยครั้งนี้นะฮะวันที่สองเนี่ยแล้วแถมวันนี้ฝนตกหนักนะครับ แต่ว่าก็ยังมีประชาชนมาร่วมชุมนุมนะฮะใส่เสื้อฝนมาบ้างนะฮะ ใช้ร่มบ้างอะไรบ้างมาชุมนุมเหมือนอย่างเดิมนะฮะ เพียงแต่ว่าคนอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะเพราะว่า อีกอุปสรรคหนึ่งถ้าเกิดว่าเท่าที่ผู้ผู้สื่อข่าวสังเกตก็คือว่า แต่แรกแต่แรกเริ่มนี่คือว่ามีการประกาศนัดแฟลชม็อบที่บริเวณแยกราชประสงค์นะฮะสถานที่เดิมแต่ว่าเมื่อทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ในวันนี้ก็ได้มีมาตรการในการเตรียมการป้องกันมากขึ้นนะครับมีการนำเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมพื้นที่นะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับมีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใจว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เข้ามาควบคุมพื้นที่มีการนำลวดหนามหีบเพลงนะฮะ ใช้อยู่ ใช้ในสถานการณ์สงครามนะครับนำเข้ามาในพื้นที่กลางเมืองหลวงแห่งนี้ด้วยนะฮะ แกนนำนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกันก็ได้ประกาศก็เลยได้ประกาศนัดหมายกันใหม่ทางโซเชียลมีเดียนะครับทางสื่อทาง เฟซบุ๊ก ทาง Twitter ว่าให้ย้ายมาที่ โอ้ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ฮะมีการแตกคือเข้ามาครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาพยายามพาเข้าไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ตักตอนนี้คนจากเวทีแตกกันออกมานะฮะออกมาทางเส้นไปทาง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ไฟบริเวณ ใต้ สถานี บี ที เอส นะครับบริเวณแยก ปิดแล้วนะครับ เข้าใจว่ามีการเคลื่อนขบวนนะครับตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นนะยังไม่ทราบแล้วครับคุณหมอ เรามาเจอคุณหมอครับจากพรรคชาติไทยครับ ยังไม่ทราบเหมือนกันครับคุณหมอว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ช้าๆนะครับช้าๆ ช้าๆครับช้าๆ ออกไป ช้าๆช้าๆครับ ช้าๆครับช้าๆ ช้าๆช้าๆ ช้าๆครับช้าๆ
โอ้โห อ่าทราบแล้วครับตอนนี้มีการกดดัน ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้กลุ่มคนแยกเป็นสองกลุ่ม ตุลานะครับมีอาการแตกตื่นนะครับ แล้วก็ ถนนราชดำริแล้วครับ ขอโทษครับเกิดอะไรขึ้นครับมีการกระชับเข้ามาหรือเปล่าครับในพื้นที่เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ที่มีเสียงดังแล้วมีคนแตกคือนี่เกิดอะไรขึ้นฮะ อะไรนะฮะ มองไม่เห็นแต่ว่าทางเรานี่ขยับเข้ามาไหมทางเจ้าหน้าที่เนี่ย อ่าโอเคนะครับทางราชดำริ ครับ โอ้ไม่นึกเลยว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นที่เกลียดชังขนาดนี้ <laughs> ขอโทษนะครับพูดเล่นนะฮะ หนาวมากไม่รู้ทำอะไรดีพูดเล่นๆก่อนนะครับ คำว่าตู่นี่คงไม่ใช่หมายถึงคุณจตุพรแน่
ไอ้ตู่มึงอะหมดราคาแล้ว เหี้ย
ๆน่าจะ น่าจะหมายถึง ท่านผู้นำนะฮะท่านผู้นำของ <laughs> รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชามากกว่านะครับ <laughs> เสียงดังกระหึ่มนะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินกันบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ประชาไทยเปลี่ยนมาใช้สัญญาณจาก Wi-Fi นะฮะ ก็ค่อนข้างเสถียรนะครับ ครับจะมีการเคลื่อนขบวนแล้วครับตอนนี้ เข้าใจว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ราชประสงค์ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ แต่จะเคลื่อนได้ยังไงครับตอนนี้ ครับคนหนุ่มจำนวนหนึ่งนะฮะเดินทางไป ไปทางแยกราชประสงค์ เหมือนกับเช้าในช่วงหลังเที่ยงคืนจนถึงเช้าวันที่สิบห้าอีกแล้วครับ หน้าที่นะครับ จะทำอะไรนะครับ เรากำลังพาท่านผู้ชมตามไปดูนะครับ
เรามีความจำเป็นนะครับที่ต้องใช้ ปฏิบัติการนะครับ จากเอาที่สุดครับฉะนั้นแล้วขอความ ทางน้องๆนะครับขอให้เดิน
ตอนนี้รถสามล้อมาจอดปิดกั้นกั้นทางไว้นะฮะ ไม่น่าเชื่อครับมีนักเรียนผู้หญิงฮะมีน้องผู้หญิง มีนักศึกษาอยู่ที่แนวต้านนะฮะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกคำสั่งนะฮะว่าให้ยุติการชุมนุม แต่ว่าตอนนี้ต้านนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตอนนี้มีการเตรียมแนวกั้น ประชาชนนักศึกษานักเรียนก็ยังได้ ดันอยู่นะครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าวัตถุประสงค์การประกาศไม่ให้สื่อมวลชน ผมไม่แน่ใจว่า ผู้ที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะมีความรู้สึกอย่างไรกับการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ นะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งเป็นลูกหลานของประชาชนเป็นพี่น้องร่วมแผ่นดินเดียวกัน จะมีความรู้สึกอย่างไรที่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่ต่อผู้ที่เป็นพี่น้องต่อผู้ที่คนเป็นคนไทยเชื้อสายเดียวกัน นะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดปราบจราจรนะครับพยายามกดดันนะฮะพยายามผลักดันเข้าไปหาผู้ชุมนุมนะครับ ขณะที่ผู้ชุมนุมที่ฝ่ายที่ออกมา ต้านไว้อยู่นะครับเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับเป็นประชาชนด้วยกัน นะครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูหน้ากันไว้ครับ
แนวด้านหน้านะครับหากมีความจำเป็นต้องดำเนินการ ควบคุมนะครับกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับยังยังไม่ให้ความร่วมมือให้ดำเนินการควบคุมนะครับควบคุมตัวเลยนะครับ แนวด้านหน้านะครับ ขอความกรุณานะครับ น้องๆที่ยังอยู่นะครับ แยกย้ายนะครับขอให้แยกย้ายเลยนะครับ ตำรวจครับนะครับหากมีความจำเป็น
มีการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมนะครับตอนนี้
ของ การควบคุมนะครับ
พี่ตำรวจครับตอนนี้นะ ด้านหน้าเป็นประชาชนนะครับ ด้านหน้าเป็นประชาชนนะครับ ด้านหน้าของพวกคุณเป็นประชาชนนะครับ ด้านหน้าของพวกคุณเป็นเด็กนักเรียนเป็นนักศึกษานะครับ ด้านหน้าคือนักเรียนและนักศึกษาสำหรับตอนที่ผมอยู่ต้องยืนอยู่นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สองครับที่อยู่ด้านหน้าครับแนวบริเวณทางขึ้นรถ
นะครับ
รถ บี ที เอส นะครับให้เอาลงมานะครับให้ลงมานะครับ
นี่คือความแตกแยกขัดแย้งนะครับความแตกแยกของคนไทยภายในชาตินะครับ
ไม่อนุญาตให้นักมวยนะครับที่อยู่บันไดนะครับอยู่ให้ลงมานะครับถ้าหากท่านฝ่าฝืนตำรวจก็ต้องดำเนินการนะครับ
นะฮะ
นะครับในบันไดสองฝั่งนะครับด้านหน้า อยู่ที่สถานที่อยู่นะครับ เราขอวิงวอนนะครับเราขอวิงวอนนะครับ เราประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับหลายชั่วโมงนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ครับความโหดร้ายความเลวร้ายในช่วง หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ ตุลาไม่ใช่ความเลวร้ายที่สุดแล้ว นักศึกษาปัญญาชนนักศึกษาประชาชนกำลังขนรั้วกั้นเข้าไปนะครับพยายามทำแนวกั้น จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ แต่ก็มีบางส่วนก็ขว้าง ขว้างน้ำเข้าไปนะครับ ดูครับเขาเป็นเด็กๆทั้งนั้นฮะ เป็นนักเรียนนักศึกษาครับ เขาทำอะไรกันครับ ครับนี่คือปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐต่อประชาชนนะครับ ครับ ผู้สื่อข่าวพยายามจะรายงานข่าว ให้ถึงที่สุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าในน้ำมีอะไรนะฮะแสบหน้ามากนะครับ แสบหน้าไปหมดเลยฮะ นี่ไม่ใช่น้ำเปล่าครับน้ำผสมแก๊สครับ ขอขอนิดนึง นี่คือการใช้น้ำผสมแก๊สน้ำตาครับเข้าใจว่านะฮะ ตอนนี้ แตกไปหมดนะฮะ ตาและจมูกนะฮะ นี่คือปฏิบัติการนะครับจากรัฐนะฮะ นี่คือการใช้อุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ควบคุมฝูงชนนะครับจากรัฐใช้กับประชาชนของเขา นะครับ ครับ หากเจ้าหน้าที่อ้างว่าอนาคตนะครับแต่ว่าเราไม่มั่นใจนะครับว่าอนาคตในความหมายของเจ้าหน้าที่ กับอนาคตที่ประชาชนต้องการเป็นอนาคตอย่างเดียวกันหรือไม่ คำสั่งของรัฐที่ห้ามไม่ให้สื่อมวลชน นะครับถ่ายทอดสดนะฮะในการชุมนุมวันนี้ วัตถุ เลวร้ายมากครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ